สวัสดีค่ะ ทีมงานเกมเก้าหยินนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาลงดันทดสอบสำนักกันนะคะ เพราะว่าจะบอกว่าดันเจี้ยนสำนักเนี่ยถูก เขาเรียกว่ายังไงอะถูกปรับมานะคะให้ลงง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็ใช้เวลาเวลาน้อยลงด้วย เพื่อตอบโจทย์คนไม่มีเวลานะคะ เดี๋ยวเราลงไปดูกันว่า มันจะแบบง่ายลงขนาดไหน ขอขอเบาเสียงเอฟเฟกต์นิดนึง โอเค อืมวรยุทธ์ไม่พอ ขออนุญาตสักครู่หนึ่งนะ ภาพโหลดสวย <laughs> ภาพโหลดสวยมากนะ อันนี้คือดันสำนักนะคะ ก็จะเปลี่ยนมามี cutscene นิดๆหน่อยๆ ใครไม่อยากอ่านก็ข้ามเลย <laughs> แล้วก็พร้อมแล้วนะคะ แล้วก็จะ warp ไปตาม เขาเรียกว่าอะไรอะ warp ไปตามพิกัดของตัวบอสนะคะ คือเราจะไม่ต้องไปคุย quest เราจะไม่ต้องไปแบบ นู่นนี่นั่นแล้วนะคะ แล้วก็ของ drop ของ dungeon จะได้เป็นสำนักของคุณนะคะ เดี๋ยวยังไงทีมงานลองตีให้ดูสักตัวหนึ่งก่อนแล้วกันเนาะ skill พิน skill พิน ไงบรรเลงกลางอากาศได้ด้วย นี่แน่ จะเป็นถุงนี้นะคะ ห่อของขวัญสำนักนะคะ พอเก็บมาแล้วนะคะ ถ้าผู้เล่นเปิดปุ๊บก็จะได้รับห่อบัวหมอกมัวอีกทีหนึ่งนะคะ ซึ่งไอ้ห่อบัวห่อบัวหมอกมัวเนี่ยมันก็จะข้างในก็จะบรรจุในส่วนของไอเทมของ สำนักผู้เล่นเอาไว้นะคะ ก็คือถ้าเกิดว่าผู้เล่นเป็นคุณหลุน ก็จะได้รับไอเทมของคุณหลุน ถ้าผู้เล่นเป็นงอใบก็จะได้รับไอเทมของงอใบนะคะ พูดง่ายๆก็คือลงรวมแต่ว่าของที่ได้จะถูกแยกออกเป็นสำนักของผู้เล่นไปเนาะ เดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปกันดีกว่า เดี๋ยวทีมงานเปิดให้เห็นชัดๆอีกทีหนึ่งพอดีแบบกระเป๋าแน่นมาก <laughs> กระเป๋าแน่นสุดๆ นักพจน์ต้าเปีย นี่ นี่อันนี้ได้ทั้งสองอันแน่ เห็นปะข้างในก็จะได้เป็น เอ่อ ชิ้นส่วน กับนี่ ทำไมมันกระพริบกระพริบ อันนี้ของสำนักคุณหลุนนะคะ เรียกได้ว่า ปรับนะคะ จากเดิมที่แบบว่าต้องคุย quest เดินไกลแบบ อื้อหือ ลงกันทีเป็นชั่วโมงนะคะ ก็ถูกปรับมาให้แบบว่าคุยกับ เอ็น พี ซี ตัวหนึ่ง แล้วก็วาร์ปเข้าไปในฉากเลยนะคะ ไม่ต้องแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่ต้องมากพิธีสำหรับคนที่แบบว่าไม่ค่อยจะมีเวลานะคะ ก็สามารถ ลงได้แบบชิลๆ บอสสามตัวแล้วนะคะ เฮ้ย ได้สองถุงอีกแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าจบดันเราจะได้อะไรกันบ้างนะคะ อ๋อข้างหน้า อยู่ๆก็แหลกค่ะ งง โหลดกราฟิกนานมาก จู่เจิ้ง อุ๊ย แต่ว่าเขาก็ให้เวลาดันเยอะเหมือนกันนะ น่าจะประมาณหกชั่วโมง เออ หกชั่วโมงเลยปะ อันนี้ลงดันหรือว่าลงมานอนคะ อุ้ย ได้สองถุง มีรู้สึกตัวแรกปะที่ได้มาถุงเดียว อันนี้จะเป็นบอสตัวสุดท้ายนะคะ จะไม่มี เอ็น พี ซี ให้เราคุย แต่ว่าจะมีหลินเทียนนานให้เราตีนะคะ สำหรับใครที่ไม่อยากดู <laughs> สามารถสกิปได้นะ โอ้ หลินเทียนนานกระบี่สวยจัง คริสตัลล้าว นี่ได้อะไรมั่งเนี่ย ทำ ทำไมดูเหมือนของน้อยๆไงก็ไม่รู้ โอเค สองถุงเหมือนเดิมนะคะ ก็เรียกได้ว่าดันเจี้ยนสำนักเนี่ย สรุปก็คือปรับออกมานะคะ ให้ลงง่ายขึ้น ลง คือมันไม่ใช่ว่าบอสมันตีง่ายหรือว่าอะไรนะ คือพวกบอสพวกอะไรอะยังเหมือนเดิม แต่ว่าคำว่าง่ายในที่นี้หมายถึงว่า ไม่ต้องไปคุย quest ยาวๆ ไม่ต้องไปเล่นค่ายกล ไม่ต้องไปไข puzzle คือพูดง่ายๆคือคุยกับ เอ็น พี ซี ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ warp เข้าบอส ตีบอสเสร็จปั๊บ warp กลับมาคุยกับ เอ็น พี ซี เข้าไปตีบอสใหม่อะไรอย่างเงี้ย คือมันถูกปรับให้ กรรมวิธีมันง่ายขึ้น <laughs> ใช้คำนี้ได้ไหม เพราะฉะนั้นก็คือจะเรียกได้ว่าลดเวลาลงดันลงนะคะ สำหรับใครที่แบบว่าเราก็เข้าใจนะคะว่าผู้เล่นเก้าหยินส่วนมากจะเป็นวัยทำงานกันทั้งนั้นเนาะ ส่วนมากแบบว่ากลับมาจากทำงานบางทีก็เหนื่อยสายตัวแทบขาดแล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็เลย ดันเนี่ยก็เลยถูกปรับมาเรียกได้ว่าตอบโจทย์วัยทำงานอย่างเราๆกันดีกว่านะคะ ก็คือ ใช้ระยะเวลาในการลงน้อยลง อ่า สำหรับคนไม่มีเวลานะคะ อันนี้ทีมงานก็เห็นดีด้วยนะคะ แล้วก็ควรจะเป็นมาตั้งนานแล้วอะไรประมาณนี้ ใครอยากจะเสพเนื้อเรื่องก็ไปทำ quest เอาใช่ไหม เราจะมาลงดัน อ่า โอเคค่ะ อันนี้ก็เป็นระบบนะคะ ที่จะถูกปรับมาใน patch คุนหลุนนะคะ ถ้ายังไงเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ทีมงานลาไปก่อน สวัสดีค่ะ